วันนี้ป้าทำกับข้าวนะคะ ป้าก็ เด็ดใบโหระพาแล้วก็คัดยอดใบโหระพามาเพื่อที่จะเอามาต่อยอดในการปลูกเอาไว้ ทำกับข้าวด้วยตัวป้าเองนะคะ ที่บ้านเนาะสำหรับใบโหระพาเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ชำง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชำแบบควบแน่น หรือว่าใส่แก้วชำแล้วก็เอาถุงครอบเอาไว้ เขาจะเกิดง่ายมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องคัดยอดที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดหนึ่งเนาะป้าก็จะคัดยอดประมาณนี้มานะคะ เวลาเราปลูก เราก็จะเด็ดใบล่างออกเพื่อที่จะให้ข้อของเขาเนี่ยนะคะ จิ้มลงไปใต้ดิน พยายามเอาใบล่างออกนะคะ เวลา เราปลูกลงไปเขาจะได้ไม่เน่า เราจะได้ออกรากแบบสมบูรณ์นะคะทำแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เราก็เด็ดยอดออกบ้างก็ได้นะคะสำหรับป้าป้าก็จะทำแบบนี้เลยเนาะ ทำแบบนี้ เอาใบล่างออกเพื่อที่จะให้ข้อเขาลงไปในดิน ในเข่งนี้ป้าก็เอาเศษอาหารนะคะ ข้างล่างสุดเลยป้าก็จะเอา กระดาษ ที่เหลือจากการใช้ในบ้านหรือว่าสั่งออนไลน์มาป้าก็จะเอามารองก้น แล้วก็เอากระดาษใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะกระดาษมันจะเยอะอยู่แล้วบ้านท่านใดก็ต้องเยอะเหมือนป้านี่แหละป้าคิดว่าเนาะเพราะคนเรามันต้องใช้ กระดาษไม่ว่าจะเป็น หนังสือเรียนเด็กๆที่ไม่ได้ใช้แล้วขาดแล้วอะไรอย่างนี้เนาะเราจะลดขยะในสังคมเราก็เอามาใช้รองก้นกระถางรองก้นเข่งนะคะแล้วก็ เอาเสร็จแล้วป้าก็จะเอาขี้วัวมานะคะมาลองอีกชั้นหนึ่งนะคะพอใส่กระดาษเสร็จแล้วป้าก็จะเอาขี้วัวมานะคะเอามาใส่เพื่ออะไรเอาขี้วัวมาล่อให้ ไส้เดือน กิ้งกือไม่เป็นหรือว่าจะเป็นตัวด้วงป้าก็จะเอามาใส่ไว้เพื่อที่จะให้เขามาช่วย กินเศษอาหารที่เราลงไปข้างล่างนะคะ แล้วป้าด้านบนเสร็จแล้วนะคะป้าก็จะเอาน้ำซาวข้าวนี่ราดลดลงไปเพื่อเขาจะได้ยุบลงไป นะคะยุบลงไปเสร็จแล้วป้าก็เอาเศษ ใบไม้ลงไปอีกชั้นหนึ่งเศษฟางที่ซื้อไข่มาแล้วเอาลงไปอีกชั้นหนึ่งป้าก็ลดไปซ้ำๆซ้ำๆวนไป จนถึงด้านบนสุด ป้าก็จะเอาดินหมักเนี่ยค่ะดินหมักป้าก็หมักเองนะคะในบ้านป้าก็จะเอามาใส่เพื่อที่จะเอามาชำใบโหระพานั่นเองนะคะชำใบโหระพาเสร็จแล้วป้าก็ จะเอานำน้ำมาลดเขาเพื่อมีความ ชุ่มชื่นให้กับปุ๋ยจริงๆปุ๋ยหมักของเราเนี่ยต้องรดน้ำค่ะต้องรดน้ำเพราะเขาจะได้มีการชื้นตลอดเวลาร้อนชื้นข้างล่างตลอดเวลาแต่ใส่เพื่อที่จะปลูกป้าก็จะใส่ดินประมาณนี้เลยค่ะคืบหนึ่งมือหนึ่งเลยค่ะเพื่อที่จะปลูก ผักแต่ละชนิดชนิดเนี่ยทานเองนะคะทำได้นะคะทำปุ๋ยหมักเองแล้วก็ ปลูกต้นไม้กินเอง มันเป็นความสุขและได้เรียนรู้และทดลองด้วยตัวป้าเอง เวลาเราเกษียณ เวลาเรา ปลูกกินเองเราจะได้รู้ทิศรู้ทางว่าเราจะปลูก ต้นไหนอย่างไรชอบอยู่แดดหรืออยู่ร่มนะคะสำหรับวันนี้ป้าก็จะปลูกใบโหระพาตรงนี้รอบกระถางนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาตรงกลางเว้นไว้เพื่อที่จะเอาบวบที่ป้าทำไว้นี่ค่ะนี่บวบที่ป้าทำไว้ในกระถางเข่งเศษอาหารเหมือนกันค่ะ แต่ป้าก็จะคัดที่สมบูรณ์ที่สุดนี่นะคะ มาวางไว้ตรงกลางนะคะ มาวางไว้ตรงกลางเพื่อที่จะ เอา บวบนี่นะคะ ลงไปแบบนี้ พอตรงนี้โหระพาเขาแตกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต้นบวบต้นนี้เขาก็จะพอที่จะถอดกระถางออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในกลาง แต่ตอนนี้ยังไม่พอถอด เราก็ลงไปแบบนี้ก่อน ลงไปแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นพิมพ์หรือรูปแบบเอาไว้ ถ้าใบโหระพาเขาโตเพื่อที่ จะใช้ได้ ต้นบวบก็ถอดออกจากกระถาง ใส่ไปเอากระถางนี้ออก แล้วก็ปลูกลงไปในเข่งเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เราก็ได้อีกทอดหนึ่งนะคะ ได้ปุ๋ยหมักแล้ว ได้ใบโหระพาแล้ว ได้บวบอีก เสร็จแล้วพอบวบเขามีเถาใช่ไหมคะเขาจะเป็นเถาขึ้นไป ป้าก็จะเอาค้าง มาปักให้เขาสัก3ค้างให้เขาขึ้นตรงนี้แล้วป้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เพื่อที่จะทำค้างขึ้นไป1เรามาเก็บบวบ เราก็ได้เก็บใบโหระพาด้วย ลดทั้ง2อย่างเนี่ยนะคะ ในกระถางเดียวได้1ปุ๋ยหมัก2ใบโหระพา3บวบ เป็นการที่ทำแบบประหยัดเวลาแล้วก็ได้ผลจริงค่ะ เดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ป้าก็จะรดน้ำเสร็จแล้วป้าก็จะขอลาไปตรงนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะยาวสักนิดหนึ่งก็ขอบคุณมากนะคะ ท่านใดที่รับชมป้าลองจนจบเนาะ น้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามารดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ